ฉันชอบเธอนะการะเกด แต่ไม่ได้ชอบแบบ อยากจะให้มันเป็นพี่สะใภ้อะเธอเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อย่างเงี้ยพวกพี่แคทหรือไอ้คริสซี่อะไรนั่นน่ะฉันก็ไม่ได้ชอบหรอกนะแต่ฉันแค่คิดว่าถ้าเขามาเดินคู่พี่ออ มันคงจะมีปัญหาน้อยกว่า
เหรอคะ
เธอว่าการที่ฉันแต่งงานกับด็อกเตอร์ กับการที่เธอจะแต่งงานกับพี่ออ ชีวิตรักของใครจะเป็นไปได้จริงมากกว่ากัน
คุณป้า
โอเคงั้นเอาใหม่ การที่ฉันรักด็อกเตอร์กับการที่เธอรักพี่ออ ใครคิดผิดมากกว่ากัน
ฉันไม่ได้
อย่ามา fake ไม่ต้องมาทำเป็นซินเดอเรลล่าทำเป็นรักแต่ไม่แสดงออก ดูสิสายสิญจน์ยังใส่เหมือนกันอยู่เลย ไปได้กันมาจากไหนหรอ
คุณคิดแบบนั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้น คนอื่นก็คงคิดแบบนี้เหมือนกัน
เห็นไหม เธอก็แคร์ความคิดเห็นของคนอื่นเหมือนกันนั่นแหละ
นั่นน่ะสิคะ ฉันก็คงโทษใครคนอื่นไม่ได้เหมือนกัน ถ้าใครมาเห็นว่าฉันอยู่ที่นี่กับคุณอรชน เขาต้องคิดว่าฉันกำลังจับเศรษฐีอยู่แน่ๆ ไม่มีทางคิดเป็นแบบอื่นได้หรอก
นี่ ฉันชอบเธอนะการะเกด แต่ไม่ได้ชอบแบบ อยากจะให้มันเป็นพี่สะใภ้อะเธอเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
อย่างเงี้ยพวกพี่แคทหรือไอ้คริสซี่อะไรนั่นน่ะฉันก็ไม่ได้ชอบหรอกนะแต่ฉันแค่คิดว่าถ้าเขามาเดินคู่พี่ออ มันคงจะมีปัญหาน้อยกว่า
เหรอคะ
คือฉันไม่ได้หมายถึงตัวพี่ออนะ ฉันหมายถึงพวกผู้หญิงอะ อย่างไงพี่แคทเนี่ยถ้าเขามาเป็นเมียพี่ออ เขาจะอยู่ได้อย่างสบายมาก แต่ถ้าเธอมาเป็นเมียพี่ชายฉัน เธอต้องเจอกับอะไรที่คาดไม่ถึงเลยแหละ มันจะมีปัญหาอุปสรรคโผล่มาล้านแปด แล้วเธอทนมันได้เหรอหืม นี่ฉันพูดแบบเป็นพวกเธอเลยนะ คือ เธอจะเข้ากับสังคมเรายากอะ
เพิ่งได้รู้ เพิ่งจะเข้าใจความหมาย ว่ารักที่มีแต่ได้ มีแต่ความหมายไม่เคยเติมเต็มหัวใจ เพิ่งได้รู้ ว่ารักสวยงามแค่ไหน เมื่อ